มิลลิเล่าเรื่องไทยบน Coachella เสาไฟกินรีถึงขี่ช้าง เมื่อซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่แค่รำไทย คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาถอดเพลงเมื่อมิลลิเล่าเรื่องไทยบน Coachella เสาไฟกินรี รถไฟ ตะโกนดังไม่ได้ขี่ช้าง เรียกว่าขึ้นเวทีเทศกาลดนตรี Coachella ซึ่งก็เรียกเสียงกรี๊ดได้กระหึ่ม และก็ยังเป็นกระแสไปทั่วโลกออนไลน์ไม่น้อยเลยค่ะสำหรับมิลลิ ดนุภา คณาธีรกุล ซึ่งเป็นศิลปินเดี่ยวไทยคนแรกที่ได้ขึ้นเวทีโชว์ แล้วก็นำเพลงของเธออย่างสุดปังกับ Mirror Mirror ที่ร้องกับศิลปินดังเกาหลีไปโชว์อีกด้วยค่ะ ซึ่งมิลลิยังสร้างกระแสด้วยการนำเอาประเทศไทยขึ้นไปเล่าบนเวทีผ่านบทเพลงแรกในโชว์ของเธอ เริ่มต้นด้วยการไหว้ย่อก่อนจะบอกว่าเธอเป็นคนไทย และอยากจะเล่าเรื่องของชีวิตในประเทศไทย ที่แน่นอนว่าร้อนมากค่ะ หลายท่อนในเพลงคาดว่าเป็นการแรปในภาษาลู อย่างไรก็ตามมีท่อนเด็ดกระแทกใจ อย่าง I didn't ride elephant คนไทยไม่ได้ขี่ช้าง รถไฟ BTS ก็มีค่ะ Subway ก็มี และเสาไฟกินรีต้นละแสนละซี่ รถไฟสมัยร.5 ใช้มานานแล้ว 120 ปี รวมไปถึงการเอ่ยถึงสิ่งที่ชาวต่างชาติหลายคนรับรู้ อย่างปิงปองโชว์ รวมถึงการแสดงความคิดเห็นในไทย ยังมีท่อนหนึ่งที่ว่าประเทศไทยคือดี ประชาชนก็ดี อาหารก็ดี แต่รัฐบาลคือ แถมงานนี้มิลลิยังกินข้าวเหนียวมะม่วงโชว์ในการแสดงที่เล่าเรื่องข้าวเหนียวมะม่วง เมนูเด็ดจาก hometown ทั้งยังมีการกล่าวถึงทุเรียนลำไยขนุน ก่อนเดินลงเวทีแบบไม่ทิ้ง character ค่ะ ขณะที่ป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อม เจ้าพ่อเทศกาลดนตรีประเทศไทย โพสต์แสดงความคิดเห็นทันทีหลังจบโชว์ว่า นี่แหละซอฟต์พาวเวอร์ของจริง จากฝีมือจริงๆ โชว์ part ของมิลลิใน Coachella ดีมาก ดีแบบที่เราร่วมภูมิใจกับเธอได้เลย เธอยังคงเป็นตัวเอง character ขี้เล่น แต่เก่งทุกอย่าง ทั้งร้องเต้นแรปได้โชว์หมดในเวลาแค่ไม่กี่นาที แถมยังชวนคนมากินข้าวเหนียวมะม่วงที่เมืองไทยอีกด้วยค่ะ และงานนี้คนดังในประเทศไทยมากมาย ต่างก็ออกมาชื่นชมในความสามารถและความเก่งของมิลลิ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินคนไทยที่น่าจับตามากในวงการเพลงระดับโลกค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ